สวัสดีค่ะ วันนี้กินทุเรียนกันนะคะ ซื้อทุเรียนมาค่ะ <laughs> ชวนน้องเขามากินทุเรียนค่ะ ซื้อทุเรียนมาจะ ปอกทุเรียนกันนะคะ
อ๋อ
ยายพร
เก็บนอนใช่
วันนี้กินทุเรียนค่ะ นี่ ลูกใหญ่เลยค่ะอุ้ยหล่นแล้วปุ๊
ได้ จ้ะ
ใส่จาน
ลงแล้วจ้ะมาลูกรู้ถือให้
ใส่จานเดี๋ยวก่อนค่ะนี่ มาแล้วค่ะนี่คนไต้หวันเขาเรียกเปาเซียนหมอนะคะ
เป่าเสี้ยนหมอ
เปาเซียนหมอค่ะ แล้วก็ เอาเปาเซียนหมอมา ทุเรียนลูกใหญ่ค่ะลูกนี้535 บาท แพงไหมคะ <laughs> แพงไหมปุ๊
แพง
<laughs> ลูกหนึ่งนี้535 บาทกิโลละ99 บาทนะคะ แต่ว่ากิโลบ้านเขานี่มี 6ขีด
ก็ดูว่ามันได้เยอะไหมอะ
กิโลบ้านเขามี6ขีดค่ะไม่เหมือน10ขีดบ้านเรานะคะเขาจะนับ6ขีด ถ้ากิโลบ้านเราเขาเรียก อีกงจิน ถ้ากิโลบ้านเขาถ้ากิโลบ้านเราก็ถ้า10ขีดก็จะเรียกอีกงจินถ้าสมมุติว่ากิโลบ้านเขาไม่ใช่10ขีดก็ว่าไตกิน รู้ปะ
ไถจิน
ไทจินอะไตกินไตยี่
อ๋อไต
เขาจะมีภาษาฮกเกี้ยน ภาษาฮกเกี้ยนจะว่าไตกิน ไตกิน นี่ค่ะลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย
อ๋อก็ได้เยอะอยู่500 ก็พอซื้ออยู่ดอก
ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะนานแล้วไม่ได้กินทุเรียนกัน
<laughs> อ๋อก็จำ
พัดลมมันก็เป่านะบุ กินทุเรียนกันนะคะ ภูใหญ่เลยค่ะ
ภูใหญ่
นานแล้วไม่ได้ปอกทุเรียนปอกเองนะคะเห็นไหมเนี่ยลูกใหญ่ๆเราปอกไว้ก่อน นะคะ ลูกใหญ่เลยค่ะ
อ๋อทำแบบนี้อะ เดี๋ยวหนูเอาไปทำนะ
โอ้ โห
ครับ
ใหญ่จัง
อุ้ยพอซื้ออยู่500นี่พอซื้ออยู่
ซื้ออยู่
อืม
เดี๋ยวกินกันให้
ภูใหญ่ด้วยนะ
อิ่มไปเลยค่ะ
หนูชิมหนูชิมภูแล้วก็พอภูเล็กๆเดี๋ยวหมมยุจะอวด
เราไม่มีกระดาษเหมือนประเทศไทยเรานะคะเราใช้เป่าเซียนหมอ
พลาสติกแรป
เป่าเซียนหมอ
ใช้พลาสติกแรป
พลาสติก
แรป
แรป <laughs> เราพูดไม่เป็นให้น้องสอน <laughs> พลาสติกแรป
พลาสติกแรป
แต่ประเทศไทยก็ไม่ได้เคยใช้เนาะ ยายพรไม่ได้เคยใช้ค่ะเนี่ยอยู่ประเทศไทยสมัยก่อนใช้แต่ถุง แล้วใช้กระดาษบ้านเราเนี่ย
พลาส
อันนี้เขาเรียกเป่าเซียนหมอ
อุ้ยหนักเหมือนกันเด้อ
ลูกใหญ่มากค่ะ
แล้ว
แต่ที่คนไต้หวันเขาจะกินแบบนิ่มๆซื้อมาทีไรนิ่มทุกทีเพราะว่าเขาซื้อมากว่าจะถึงที่นี่มันก็นิ่มแล้ว
อืม
แล้วค่ะ ฉันจะไม่ค่อยเก่งในการปอก แต่ลูกใหญ่จังเลยค่ะเนี่ย530 บาท เงินไทยกับเงินไต้หวันก็พอๆกันนะคะไม่ใช่ว่าเยอะกว่ากันเล็กกว่ากันนี่ค่ะ
เสร็จแล้วมีอีกไหม
เสร็จแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ ไม่รู้กี่ภูนะคะเนี่ย 1 ภู 2 ภู 3 ภู 4 ภูค่ะ 5 ภู นี่ค่ะ ปอกเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
กิโลละร้อย กิโลละร้อย
เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ถุงไว้เหมือนเดิม จะทิ้งขยะ ไว้ทิ้งขยะตอนเย็นนะคะ มัดไว้ เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ กินได้เลยค่ะ
อ่า
มากินทุเรียนเด้อค่ะเด้อ นี่ทุเรียนบ้านเองเด้อ มาชวนน้องเข้ามากินด้วย มานั่งด้วยกันมา กินทุเรียนคุยไป
อ๋อพ่อกินพี่มานั่ง
มา นั่งอยู่นี่เข้ากล้องด้วยกันนี่ มาเร็ว
มากินน้ำก่อน
มานั่งกิน
มา
กินทุเรียนกันเด้อค่ะเด้อ วันนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เลย พอดีซื้อทุเรียนมา ถูกหรือแพงค่ะ535 บาท
หนูว่าไม่แพงหรอกได้เยอะขนาดนั้นอืม
นี่ ไม่แพงเนาะ อยู่บ้านเราเดี๋ยวนี้ทุเรียนก็แพง
กินมะม่วงไหม กินทุเรียนก่อนขอบคุณค่ะ
กินเลย
พูใหญ่ๆเลย
กินเลยค่ะ กินเลยเด้อ ไม่เกรงใจไม่ต้องเกรงใจเด้อค่ะเด้อ
น้องไปกินข้างนอกได้ไหม
กินตรงนี้แหละ กินไม่เป็นไรหรอกนั่งกินด้วยกันนี่
โอ้ยกินเลย
วันนี้ไปซื้อกิโลละ99 บาท แต่เป็นกิโลของประเทศเขานะคะ 99 บาท ก็535 บาท ซื้อมาเลย
หวานหวาน
ลูกโตลูกใหญ่ไป ก็เลยเรียกน้องเข้ามากินด้วย กินกันนะคะ
พี่เขาเห็นผอม
หวานเพราะว่ามันนิ่ม
เห็นผอมผอมจัง
ไต้หวันเขาชอบกินนิ่ม ทุเรียนนิ่มแต่บ้านเราไม่ชอบกินนิ่ม ชอบกินแข็งๆหน่อยเนาะ กรอบๆงั้นนะ
อันนี้เป็นชะนีหรือเปล่า ชะนีมันจะกรอบหมอนทองอันนี้หมอนทอง
ไม่ใช่หมอนทอง หมอนทองอันนี้มันสุกไปไงปุ๊
ต้องกรอบกรอบ
เพราะว่าเขา
กรอบกรอบนี่เป็นชะนีกรอบกรอบก็หวาน
ส่งมากว่าจะ
มันหากระดาษ
กระดาษทิชชู่ กล้องทำไมมันขึ้นมาขาวละใจปุ๊ หน่อย กล้องขาวจัง
ใช่ หนูไม่ต้องไปสปาหรอก
อันนี้มากินกันเด้อค่ะเด้อ
หนูใช้กล้องก็พอ
มันงามเกินตัวเด็ก
ไม่เป็นไรยายพรงาม
โอ้ย
งามอยู่แล้วยาย งั้นหนูเอาทิชชู่ให้
งามที่ไหน อร่อยมาก อร่อยนะ เรียกน้องมากินเพราะว่าเราซื้อมานี่แฟนไม่กินนะคะ
แต่เขากินไม่เป็นเนาะ
แฟนเขาบอกว่า เหม็น
อืม
ชวนแกกินแกไม่กิน
เนาะเดี๋ยวหนูนั่งนี่เด้อ
มันนั่งด้วยกันนี่
ไม่นั่งนั่งนี่แหละ
กินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ ไปคุยอะไรดีปุ๊
พี่แก้วกำลังมา ยังไม่มา
อาถามทิชชู่อยู่ไหน
ทิชชู่เฉยๆทิชชู่เฉยๆ
เหมียวกินทุเรียนกับแม่ไหมลูก
มันเลียปากแป๊บๆนี้
อร่อยค่ะเกือบนิ่มไปหน่อยนึง
ไม่ต้องกินข้าวแล้วล่ะ
เพราะว่าส่งมากว่าจะถึงไต้หวันนี่ก็
กิน
จะนิ่มแล้วแต่ว่าเยอะมากภูใหญ่มากตรงนี้ทุเรียนหมอนทองค่ะเนี่ยเยอะเลยค่ะ
พี่พรดู
เขาไม่กินหรอก
โอ้ยน่าสงสารเนาะ ดมดมดมแล้วก็เมินหน้าหนี หอมได้เหมียวกินไหม ไม่กินเลย
อร่อยค่ะ
หอมหอมเนาะ
เคยกินเสร็จ ยายพรเคยกินเสร็จแล้วก็เอาเม็ดไปวางไว้มันงอกจริงๆค่ะแต่ที่ไต้หวันมันปลูกไม่ขึ้นพองอกเสร็จแล้วมันก็
มันเมินหน้าหนี
งอกเสร็จแล้วมันก็
กินไหมคะ
ตาย ถ้ามีที่ตัวเองก็จะลองปลูกดู
ไม่กินเนาะ ไม่กิน
อร่อยไหมปุ๊
อืม
หวานเกินเนาะ
อร่อย หวาน
มันนั่งนี่อ่ะ มันนั่งเป็นเพื่อนยายพรหน่อย
ยายเหมียวมันเมินหน้าหนีไหม
มันนี่กินทุเรียนกัน
จมูกมันหน้าขำจมูก
นี่ค่ะมันจะเละๆมันจะนิ่มๆหน่อย เพราะว่ากว่าจะมาถึงไต้หวันนี่มันอบอ้าวเยอะ เคยไปซื้อทุเรียนนะคะแต่ไปซื้อมันไปโดนทุเรียนอ่อน แล้วซื้อกลับมา เอามาผ่า แล้วกลายเป็นทุเรียนอ่อนเราก็ไม่กล้าไปให้เขาไปเปลี่ยนเขาเพราะว่าเขาส่งมาจากประเทศเราแล้วก็เกิดเราไปให้เขาเขาบอกว่าก็ส่งมาจากประเทศเธอนั่นแหละเราก็ไม่อยากจะมีเรื่องอะไรกับเขาค่ะเราก็ต้องยอมรับสภาพเสียเงินไปฟรีๆ แล้วคนเก็บเขาคงจะอาจจะไม่รู้เนาะคนบ้านบางทีก็ มันออกมาพร้อมกันนี่เราเอามาเขาก็ไม่รู้เคยไปซื้อมาลูกละ300กว่า แต่ผ่าแล้วไม่มันไม่สุกอะมันไม่หวานไม่สุก
อืม
เราก็ไม่ไปคืนไปอะไรกับเขาไม่เป็นไรหรอก ทุเรียนบ้านเรา มาพี่น้องพี่น้องมากินทุเรียนกินด้วยกันนี่ อร่อย
มันมี
แล้ว
โอ้ไม่ ทุเรียน
กินไป2 เม็ดแล้วนะคะ ว่าจะพูดโคราชไม่ได้พูดจักทีจกไปกับเด็ก ภาษากลางอะไร
พูดโคราช
ทำงานกลับมาวันนี้ก็เลยผ่านตลาดเพราะว่าบ้านเราอยู่ติดทะเลไงมันต้องผ่านตลาดก่อนเราถึงมาถึงบ้านเรา บ้านเราอยู่ติดทะเลแต่ว่าเดินออกไปหน่อยนึงเพราะว่าอยู่บ้านเราอยู่ข้างในแต่ เดินออกไปนิดนึงก็ถึงทะเลแล้วคนเขาจอดเรือนะเรือจับปลา จอดเต็มเลยเขาไม่ได้ออกไปหาปลากันเพราะว่าช่วงนี้ปลามันน้อย คนจับเยอะแต่ปลาน้อยมันก็จับไปทุกวันมันก็ไม่มีเขาก็เลยหยุดกันเลย อ่ะพูดโคราชสักหน่อยเถอะไว้ มันก็ไม่มีใช่ไหมพอไม่มีเสร็จแล้วก็หยุดพักแล้วเขาก็ เด็กที่เขาจ้างมาก็คือคนอินโดนีเซียเด็กผู้ชายพวกอินโดนีเซีย เขาก็จะไปกินซื้อของร้านอาหารอินโดนีเซียเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็เลย เดี๋ยววันหลังจะพาไปถ่ายจะถ่ายคลิปมาให้ดูว่าเรือจับปลาที่นู่นเต็มเลยบ้านเราก็มีแต่ว่าดูเดี๋ยววันหลังมีเวลาจะไปถ่ายคลิปให้ดูว่า ที่นี่เขามีเรือตกปลาเรือจับปลาเหมือนบ้านเราไหมเนี่ย ถ้ามีโอกาสจะไปถ่ายดูแล้วกินเม็ดที่3แล้วนะปุ๊ กินอีกก่อนนะคะ
เพราะว่ากินเยอะไม่ดีไหม มันร้อนนะ
บำรุงนะแต่มันก็ร้อนแต่แฟนบอกว่า ซื้อทุเรียนมากินนี่ อากาศร้อนก็ยังกินทุเรียนอีก แต่ว่าก็เลยบอกเขาว่าเอ้าก็ทุเรียนมันมีฤดูร้อนบ้านฉันเขามีทุเรียนฤดูร้อนมันจะไปกินฤดูหนาวได้ยังไงอะทุเรียนแกก็ว่ากินทุเรียนก็กินฤดูร้อนว่ะเอ้าก็ทุเรียนมันเกิดฤดูร้อนเนาะไม่กินตอนนี้จะกินตอนไหน เอาคนเขาชอบกินกันเยอะเหมือนกันเห็นเขาขายคนก็ซื้อเยอะค่ะ
เมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เมียว
นิ่มๆยิ่งหวาน
เมียว ไล่ไล่
แต่ว่าคนไทยเราไม่ชอบกินนิ่มเท่าไหร่
ไล่
มันหวานเกิน
ไล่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 เมียวไล่กันเลย เมียวเมียวเมียว ไปไหนแล้ว ไปแล้ว นางเอก
อ๋อเรื่องนี้เหรอเคยดูแล้ว
เออ นานแล้วเปลี่ยนช่อง
เล่น3 ครั้งนะ
อ๋อ เรียกแต่
แต่นางเอกหุ่นดีกว่าคนนั้น
พูดเรื่องหนังอยู่แล้ว
พูดเรื่องหนังเกาหลี <laughs> อยู่ไต้หวันดูแต่หนังเกาหลีค่ะ ชอบดูหนังเกาหลีไม่ใช่โฆษณาให้เขาเด้อประเทศไต้หวันเขาชอบดูหนังเกาหลีเพราะว่า
น่ารักเลย
คนก็ชอบกัน มันไกลเกาหลีกับไต้หวันมันใกล้กันเขาก็เลย ซื้อหนังเกาหลีมาดู บ้านเองร้อนไหมพี่น้อง ไต้หวันร้อนกี่องศาแล้วปุ๊
อุ้ยไม่รู้ดู
30 กว่าแล้ว
ไปดูในนะ เอาดูก่อนเด้อ
เรียกพี่แก้วมากินยังไม่มาเลยนึก
แกบอกแก32แล้วตอนนี้32ไง มันร้อนไงตอนเที่ยงพอดีแหละ
ตอนนี้ไต้หวันร้อน32องศาเด้อพี่น้อง FC ทุกๆคนขอบคุณเด้อที่เข้ามาชม แล้วก็ขอบคุณหลายๆทุกๆท่านที่เข้ามาชม ที่ FC กับไม่ใช่ FC ก็เข้ามาดูนะก็ขอบคุณมากๆอะไรนะกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
กดแชร์ด้วยนะ
กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะคะ เด้อพี่น้องเด้อ คลิปใหม่ยายพรก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> ไม่รู้พูดอะไรเดินก็ไปชอบเป็นช่องนะ
อืม แดดดีแท้
ที่เราอยู่ที่ยายพรอยู่เนี่ย ที่จะ อำเภอเนี่ยเนาะเรียกอำเภอนะพูดเนาะ อำเภอเนี่ยมันเป็น
ลิ้นหยวน
หลิงเหยียนเนาะหลิงเหยียนนี่มันจะอยู่ใกล้ๆโรงผลิตไฟฟ้าเนาะ กับโรงผลิตน้ำมันหรือเปล่า
อืม
มันเขาเรียกว่ากงเยชี
โรงงานก็ใกล้ๆกันเหรอ
กงเยชีก็คือโรงงานโรงอุตสาหกรรมโรงอุตสาหกรรมมันไม่ใช่อุตสาหกรรมโรงงานอย่างนั้นนะมันมีโรงงานหลายแบบพวกฟอกสีฟอกอะไรแล้วก็พวกน้ำมันเครื่องพวกอะไรเนี่ยทีนี้อากาศมันเสีย
โรงงาน
ทีนี้รัฐบาลเขาก็เลยมีงบให้เราเขาแจกข้าว
อืม
ไปเอาข้าวมาจากถุงแล้วกันนะ เขาแจกข้าวแล้วเขาจะแจกว่าในทะเบียนบ้านเรามีกี่คนแต่ยายพรนี่ไม่ได้ทำบัตรประชาชนก็จะไม่มีแต่เขา
ได้มาแล้วมาแล้ว
นี่น้องสาวมาให้แล้วเอาเข้ามาให้ดูเนี่ยค่ะ
กี่
รัฐบาลเขาแจกข้าวให้3กิโล
โลนะ
ถุงละ3กิโลแต่ที่บ้านได้2ถุงเพราะว่ามีลูกกับแฟน2คนแต่ยายพรนี่มีอยู่ในทะเบียนบ้านอยู่แต่เราไม่ได้ทำบัตรประชาชนเราไม่ใช่คนไต้หวันเราก็ไม่ได้แล้วเขาแจกทุกปีค่ะแจกทุกปีเพราะว่ามันอยู่ใกล้ไอเนี่ยกงเยชีเนี่ยกงเยชีก็แปลว่าโรงงานอุตสาหกรรมน้ำมันเอยอะไรอะพวกมีอะไรบ้าง มี ที่มันอากาศมัน
พวกเคมีพวกอะไร
พวกสารเคมีมันเยอะเขาก็เลยให้เราแล้ว ก็จะมีไอ้ ตั๋วแล้วเนาะตั๋วของแก๊สแจกแก๊ส
แบบที่ว่าเขาไป
เขาเรียกว่า
มีแก๊สฟรีนะ
หัวจื้อ
วาซื้อตัง
หัว คนไต้หวันเขาเรียกหัวชื่อหั
วาซื้อตัง
วซือตัน ค่ะก็เป็น เป็นตั๋ว ใบตั๋วเขาจะให้เรา2ใบใช่ไหมตั๋วเขาเรียกตั๋วเนาะตั๋วแรก แก๊สเขาจะจ่ายให้เราปีละ2ถัง ปีละ2ถังใช่เพราะว่า2คนข้าวก็จะ2ถุงแล้วก็แก๊สเขาจะแจก อะไรอะตั๋ว2ใบเพราะว่าเรามีครอบครัวเรามี2คนในเป็นคนไต้หวันอะแฟนกับลูกชายแต่ยายพรไม่ได้ มันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่าอากาศไม่ดีเพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงงาน สารเคมีเยอะ เขาก็เลยให้พวกเราแต่จังหวัดอื่นตำบลอื่นไม่มีนะมีแต่ที่หลิงเหยียนนี่ ที่เดียว เขาก็ดูแลประชาชนดีอยู่เราก็อยู่แบบนั้นแต่ว่าก็คนเป็นส่วนมากคนเขาไม่ค่อยสบายก็มีถ้าเขากินของกินอะไรไม่ค่อยระวังเนาะเนาะพูดเนาะ ถ้าเราก็ต้องรักษาสุขภาพเราแหละเวลา กินของอะไรอย่ากินเหล้ากินอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเรากินเหล้าอะไรเยอะมันก็ไปทำลายสุขภาพเราเพราะว่าอากาศมันไม่ดีอยู่แล้ว เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูถ้าขึ้นไปบนหลังคาบ้านไปบนดาดฟ้าก็จะถ่ายเห็นโรงงาน มีแต่กลางคืนนี่สวยเลยเพราะว่าเปิดไฟเขาจะ โรงงานนี้เขาจะไม่หยุดเลยเขาจะทำตลอดทั้งวันเขาจะเปลี่ยนเวลากันไงเข้ากะ
มาแล้ว มาแล้ว
พี่แก้วมาแล้วชวนพี่แก้วชวนเจ๊เขามากินทุเรียนค่ะ
ไปปัก
มาเข้ามากินทุเรียนเร็ว
ล้างตู้เย็นล้างตู้เย็นด้วย
กินทุเรียน
มันไม่ล้างหรอก
เจ๊เข้ามากินทุเรียน
ไอ้หนึ่งส้มมันน้ำแข็งมันกรอบเยอะ
เนี่ยพี่น้องมากินด้วยกันเด้อ
ได้อยู่ที่2 2 เม็ด
เด้อของกูน่ะ
2 เม็ด2 เม็ด
กินด้วยกัน
ปูนึงมันปูนึง
แล้วก็
500ประมาณปูนึง500เยอะอยู่
โอ้
จานเริ่ม
ทำคลิปใหม่ไม่รู้จะพูดอะไร
ขายใช่ไหมเมื่อเช้าเห็นอยู่
หนูไม่ได้
นั่งยิ้มใส่กล้องเลยนะ <laughs> เจ๊เข้ามาเร็ว มาช่วยออกกล้องหน่อย
ไม่เอาไม่ออกหรอกตัวอุบเลย
โอ้ยอันนี้งามนี่
งามงาม
ตัวเท่าลูกช้างน่ะ
งามเกินมา
ของพี่มันตัวใหญ่พี่ไม่เอาพี่ไม่เข้ากล้อง
ไม่เห็น เขาเห็น
มาเข้ามากินก่อนมานั่งกินเนี่ยงามรูปนี้นี่เห็นไหมนี่
ดูถ่ายวันนั้นน่ะพี่ตัวใหญ่กับเขาเลยเต็มกล้องเลยมันทำไมตัวใหญ่แท้
อันนี้เขากล้องสวยอยู่
อ่ะกินทุเรียนผู้อุ้มน้องแมวมาให้หน่อยนะ
ฮะ
มาแมว
ทำไมตัวใหญ่แท้ของไอพรทำไมตัวเล็ก กลับไปบ้านไปลองถ่ายเจ้าของดูเองก็ย้ายใหญ่ มันปรับได้ไหมล่ะผู้
นะปรับได้อยู่
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บปุ๊
มันมีผอมไม่อะไรไปหาแม่ไปหาแม่
ของพี่มันทำไมอ้วนแท้ล่ะ
มา เอาลูกสาวมาโชว์นะคะเด้อนี่ลูกสาวค่ะสวัสดีกล้องก่อนนี่ลูกนี่นี่
เขาไม่อยากเข้ากล้อง
สวัสดีนี่ดูทางนี้ลูกนี่สวัสดีค่ะ
ขัดขืนแน่
โอ
ของพี่มันให้ญ่น่ะ
ยเนี่ยลูกสาวค่ะลูกสาวนี่เลี้ยงไว้
อ๋อ
ตั้งแต่เล็ก
นี่
เพราะว่า
ตัว
ตัวอย่างใหญ่เลยทำไงมันตัวเล็กได้
เขา แม่ก็โดนหมากัดเพราะว่าแม่เขาเราเลี้ย
มัน มีได้อยู่แล้ว
งแต่เราไว้ข้างนอกไม่ให้เขาเข้ามาเพราะว่าสามตัวพี่น้อง
แต่ว่ากล้องมันหนูไม่รู้นะ
สามมีแม่เขามีน้าเขาสามตัวพี่น้อง
เอาออกไกล
ก็ขนาดนี้เนี่ย
แต่ที่นี่น้าเขาไม่มีลูกสองตัวแม่เขามีลูก
ถ่ายมันทำไม อันนี้มัน
แม่เขาไม่ใช่สีนี้นะคะสามสีแม่เขานะ
มาตรฐานนะ HD เป็นขนาดอย่างงามเลยเนาะ
ทีนี้หมากัดแม่เขาตายเขาก็เลยตอนตายตอนหมากัดนี่เขาเห็นเราเห็นหมากัดเขาตีสอง
ก็นั่นดิ แต่มันพี่ว่ามันลูกมันสีสวยดีอยู่ดอกแต่ว่าพี่ว่า
หมากัดแมวเนี่ยกัดแม่เขาน่ะแล้วลูกเขาก็อยู่หลังบ้านไม่ได้เอาเข้ามาข้างในนะ
มันตัวใหญ่ เออพี่ว่ามันตัวใหญ่นะ
ก็
คะก็มีลูกสองตัวที่เหลือนะ
ถ้าถ่ายมันก็ใหญ่ใช่ไหมถ้าอัดมัน
อันนั้นไม่ใหญ่
ช่ เนอะ
อัดก็ใหญ่
โอ้ ย
ก็ของไอ้พรทำไมไม่ใหญ่
เอา
ไม่ยอมไม่ยอม
ไอ้ มาตีหนูทำไม
อันนี้มันค่าปรับมันเปล่าปุ๊
ไปลูก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้มันค่าปรับมันเปล่า
ก็เลยเลี้ยงไว้ค่ะเนี่ย
ถ้าเริ่มต้น 4.3 จัตุรัส
เลี้ยงไว้แล้วลูกโอ้ยเนี่ยเข้ากล้องหน่อยแม่อยากให้หนูเข้ากล้องนี่สวัสดีค่ะ
เต็มจอ เอ๊ะ หนูปรับไม่เป็นไหม
อันนี้มัน
ลองก็ลองดูถ้าไม่
อันนี้
ก็
ถูกก็กลับมาใหม่
เราเวลากินของก็ไม่อยากอุ้มเขาเท่าไหร่
อันนี้มันเต็มจอ ใช่ไหมล่ะเออเนี่ยถ้าถ่ายมันจะเต็มจอ
มันจะขนมันจะเข้า อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ใช่แล้วลองปรับ
เออ เออเอาไปไหนแล้ว
ที่ว่า ปกติไปไหนเมียว เมียว
มันนานเท่าไหร่แล้วพูด
เอา เอา
เออ
นานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นเกือบ20แล้วไหม
โอ้ยัง19 นาที
เอา
จะคุยอะไรอีกดีเนาะ
ไปไหนแล้วล่ะ
อัตรารูปภาพเหรอเอาเต็มจอเหรอเอาหรือว่า
ก็ไม่รู้จะ
อันนี้เต็มจอ
เอา 4.3 หรือว่าไง
พูดอะไรอีกค่ะ
4.3 มันจะ
ขอบคุณ FC
ลองดู
อันนี้
ทุกๆท่านนะคะที่
เฉย
นะ
เข้ามาชม
4.3 มันอันนี้
แล้วก็ชวนมากินทุเรียนกันเนี่ยกินหมดไปแล้วค่ะ 2ภู 3 ภู
ๆมันได้นิดเดียวเหรอ ถ้า ปกติก็เต็มจอแล้วเนาะ
ทุเรียนหวานมากนะคะ
พี่ว่าถ้าปรับเต็มจอตัวมันจะใหญ่ไปป่ะเนี่ยมันทำไมตัวใหญ่จริง
เอาเขา
ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ
ลง มันใกล้หน้าจอมันนะ
ถ้าไกลมันจะใหญ่ปุ๊
ยายพรจะมีคลิป
ให้หนูถ่ายให้
ทำคลิปมาให้ดูอีก
เนี่ย
มันจะใหญ่จริงเหรอ
เพราะว่าตอนนี้ยังกุกกุกกักกักอยู่ทำใหม่
เนี่ยถ้าเดี๋ยวดูถ้าถ่ายเจ้าของแบบนี้เนี่ย
ขอให้
พี่ก็ถ่ายไกลอยู่นะเนี่ยมันจะทำไมตัว
อืม
FC ทุก
ใหญ่
อืม
คนจงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ใหญ่หรอก
ฮะ
แล้วก็ให้
กล้องเขา
เงินทำงานอะไรก็ได้
พี่ว่ามันใหญ่นะเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดอะไรได้สิ่งนั้นเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
สวัสดีค่ะ
ปูลองถ่ายอันนั้นดิ
ปุ๊ปิดให้พี่หน่อยดู
เดี๋ยวปิดก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไอ้ปี้ไอ้ปี้ ไอ้ปี้ เรียกไอ้ปี้อยู่เนี่ย เวลาถ้าเราปิด